โควิดกลับมารอบสองแต่เราต้องสตรองกว่าเดิม มาทวนความจำการล้างมือให้ถูกวิธีกับ Smooto สบู่อโล-อี ที่ไม่ได้ช่วยแค่ทำให้หน้าใสไร้สิว แต่ยังช่วยชำระล้างสิ่งสกปรกและแบคทีเรียที่สำคัญ ยังช่วยป้องกันเราจากไอ้เต้าโควิด สิบเก้า ตัวร้าย มาล้างมือให้ถูกวิธีกันเถอะ ขั้นตอนแรกนำฝ่ามือมาถูกัน ขั้นตอนที่สองถูฝ่ามือและง่ามนิ้วมือด้านหน้า ขั้นตอนที่สามถูหลังมือและง่ามนิ้วมือด้านหลัง ขั้นตอนที่สี่ขัดข้อนิ้วมือด้านหลังบนฝ่ามือ ขั้นตอนที่ห้าถูนิ้วหัวแม่มือโดยรอบด้วยฝ่ามือ ขั้นตอนที่หกถูปลายนิ้วมือและเล็บ ขั้นตอนที่เจ็ดถูรอบข้อมือทุกทุกขั้นตอนควรทำห้าครั้งสลับกันทั้งสองข้าง อย่างน้อย ยี่สิบ วินาทีละล้างออก เพียงแค่นี้มือของเราก็สะอาด พร้อมป้องกันเชื้อโควิด สิบเก้า โดยที่ไม่ทำให้ผิวแห้งตึง กับ Smooto สบู่อโล-อี หาซื้อได้แล้วที่ เซเว่นอีเลฟเว่น